สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้พวกเราสองคนก็พาคุณผู้ชมมาที่พัทยานะฮะมาอยู่ที่โครงการ Costa Village นะครับผมพี่โอครับ โครงการนี้มีความน่าสนใจยังไงพี่
โครงการนี้นะบูมเป็น property แนวใหม่ที่เรายังไม่เคยพาคุณผู้ชมมาดูโครงการลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
มันมีความแปลกพิสดารยังไงครับ
ตัวโครงการเนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นโรงแรม แล้วก็ผสมกับส่วนของคอนโดมิเนียม
ครับ
ซึ่งแนวทางการออกแบบของคอนโดมิเนียมของตัวโครงการนี้จะยึดหลักการออกแบบแบบโรงแรม
อืม อื
ส่วนรูปแบบของโครงการและการออกแบบเขาเป็นยังไงนั้น
ม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมค่อยๆดูไปด้วยกันดีกว่าครับ
ครับผม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะพาไปดูในวันนี้มีชื่อว่า Costa Village บางเสร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ ก่อนที่จะพาไปดูโครงการผมอยากจะขออธิบายถึงรูปแบบของโครงการก่อนครับ เนื่องจากเจ้าของโครงการนี้เดิมทีนั้นทำธุรกิจโรงแรมมาก่อนครับ เป็น boutique resort hotel ขนาดเล็กที่มีชื่อว่า Costa Village เช่นเดียวกัน แต่ตั้งอยู่ที่พัทยาแถวแถวจอมเทียนครับ ซึ่งตัวโรงแรมนี้ก็ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง ทาง Developer จึงเกิดความคิดที่อยากจะขยับขยายกิจการ พัฒนาโรงแรมให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และในขณะเดียวกันก็มีไอเดียอยากจะทำพื้นที่ส่วนหนึ่งของโรงแรมให้เป็น Residence สำหรับการพักอาศัยด้วยครับ จึงเกิดเป็นโครงการ Costa Village บางเสร่อันใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งรูปแบบของโครงการนี้จะแตกต่างจากโครงการที่เราเคยพาไปดูกันมาพอสมควรครับ เนื่องจากจะเป็นรูปแบบคอนโดมิเนียมขนาดเล็กที่อยู่ในรีสอร์ท hotel อีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวคอนโดมิเนียมที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้ ทางเจ้าของโครงการก็จะนำเอาแนวคิด คอนเซปต์การออกแบบทั้งฟังก์ชันการอยู่อาศัยและสไตล์การตกแต่งที่เคยใช้กับโรงแรม มาใช้กับคอนโดนี้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของรีสอร์ทของ Costa Village นะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเนี่ยคือสไตล์ดั้งเดิมคือโครงการดั้งเดิมของตัว
ครับผม
Costa Village เขาเลย
อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่ โดยที่จริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทขนาดเล็ก มันมีประมาณ
อื
เก้ายูนิตเท่านั้นเอง
ม ครับผม
การตกแต่งเขานะครับคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมค่อยดูไปด้วยกันกับผมนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยเป็นแนวเมดิเตอร์เรเนียน
ดูจากสีที่ใช้นะฮะ
อ่า เมดิเตอร์เรเนียนแบบค่อนข้างจะเรียบๆ ก็คือหมายความว่า เขาจะเป็นโครงการที่ทำออกมาค่อนข้างจะเน้น privacy มากๆ ก็คือไม่เอาตัวเองไปตั้งอยู่ติดหาดที่มีความพลุกพล่านของพัทยา
อืม ครับ
ซึ่งเราก็รู้อยู่พลุกพล่านขนาดไหน
อืม
แล้วก็ขยับออกมาแต่ว่าสามารถเดินออกไปที่หาดได้
ครับ
แล้วก็แนวทางตกแต่งออกแนวเมดิเตอร์เรเนียนแบบนี้ มีสีฟ้าสีขาว มี curve มีอะไรต่างๆนะครับ
อืมแล้วก็ใช้ปูนเปลือยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ซึ่งรูปแบบการตกแต่งของอันนี้จะยกไปอยู่ที่โครงการใหม่ที่เขาจะตั้งขึ้นมาด้วย
อื
ซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าโครงการที่กำลังจะตั้งที่เป็น
ม
Costa Village เนี่ยที่เป็นคอนโดมิเนียมที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเนี่ยนะ
ครับผม
เขาเป็นโครงการซึ่งมีโรงแรมอยู่ ห้าสิบสอง ห้อง
อ๋อ เป็นโรงแรม
ครับมีโรงแรมใช่อยู่ตึกหนึ่งแล้วก็จะมีตัวคอนโดมิเนียมอยู่ติดกัน
ตึกหนึ่ง อืม
โดยรูปแบบการออกแบบของเขาทั้งหมดจะเป็นแนวแบบนี้เลยก็คือเมดิเตอร์เรเนียนสไตล์แบบนี้
อืม อืม
แล้วก็รูปแบบการออกแบบคอนโดมิเนียมก็จะยกแบบนี้ไปไว้ที่คอนโดมิเนียมด้วย
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างจากการออกแบบคอนโดมิเนียมทั่วไปนะครับคุณผู้ชม
อืม
อันนี้จะเน้นในเรื่องของการอยู่อาศัยคล้ายๆอารมณ์แบบโรงแรมหรือรีสอร์ทซะมากกว่า
อืม
โดยที่ทำเลที่ตั้งของเขาจะเป็นยังไงและตัวโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมค่อยๆพาคุณผู้ชมไปดูทำเลกันก่อนดีกว่า
อ่ะ ซึ่งทำเลของเขาเนี่ยอยู่ที่บางเสร่
ครับแล้วเดี๋ยวใช่แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูรายละเอียดของโครงการกัน
ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะ ใช่แล้ว
ไปบางเสร่ครับคุณผู้ชม
ไปกันเลย
ทำเลที่ตั้งของ Costa Village ตั้งอยู่ที่บางเสร่ครับ ซึ่งจะเป็นตำบลที่อยู่ทางใต้ของเมืองพัทยาลงไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งก็จะเข้าสู่เขตอำเภอสัตหีบแล้วครับ การเดินทางไปโครงการนะครับ ทีมงานของเราขับรถใช้ถนนสุขุมวิทเลยพัทยาจอมเทียนลงไประหว่างทางก็จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดสังเกต สอง จุดนะครับ นั่นคือสวนนงนุชที่เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ที่พัทยานี้ และฝั่งตรงข้ามก็จะมีสวนน้ำของการ์ตูนเน็ตเวิร์กที่เป็นสวนสนุกแห่งใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับ และกำลังจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเร็วๆนี้ พอเราขับรถเลยสวนนงนุชมานิดนึงนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าซอยนาจอมเทียน ห้าสิบหก ครับ วิ่งเข้าไปปุ๊บไปจนสุดทางนะฮะ ก็จะเจอกับหาดบางเสร่ครับ ซึ่งจะเป็นทางบังคับให้เลี้ยวซ้าย จากถนนเลียบหาดเนี่ยวิ่งตรงมาอีกนิดเดียวนะฮะ ก็จะเจอกับซอยเล็กๆอีกหนึ่งซอยตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป วิ่งเข้าไปอีกประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเจอกับที่ดินของโครงการ Costa Village อยู่ทางซ้ายมือครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าที่ดินของโครงการนะครับคุณผู้ชม
อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ ซึ่งตัวที่ดินของโครงการเนี่ยจะแยกออกมาจากถนนเลียบหาดประมาณสัก สองร้อย เมตรนิดๆนะครับ
ครับผม
ไม่ได้อยู่ติดหาดซะทีเดียวนะครับ
หาดจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม
ใช่ซึ่งโครงการที่อยู่ริมหาดบางเสร่เนี่ยจะไม่มีโครงการไหนติดหาดเป๊ะๆอยู่แล้ว อันเนื่องมาจากเขาจะมีถนนเลียบหาดตลอดแนวนะครับ
อืม ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน
ใช่ครับ ตัวที่ดินตรงนี้เนี่ยจะตั้งอยู่บนเนิน ซึ่งจะเป็น slope เทลาดลงไปจนถึงตัวทะเลนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเดินออกไปที่ทะเลเนี่ยเราจะเหมือนเดินลงเนินนะครับ ส่วนเวลาเราเดินกลับขึ้นมาที่ที่ดินก็จะเหมือนเดินขึ้นเนินมานะครับคุณผู้ชม
อืม แน่นอนสิพี่ แล้วเราจะพูดทำไมครับ
แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นก็คือว่าแม้แต่เราอยู่ที่ห้องประมาณชั้นสามเราก็จะมองเห็นทะเลแล้ว
อ
เพราะว่าเราอยู่บนเนินนั่นเอง
ื ม ที่ดินมันถูก elevate ขึ้นมานะฮะ
ใช่ครับ แล้วส่วนของที่ดินทั้งหมดเนี่ย total area เลยเนี่ยอยู่ประมาณสัก อ่าประมาณสักเกือบสองไร่
อยู่ตรงนี้
หาดหาหาดสองไร่ไปประมาณสักห้าสิบตารางวาเท่านั้นเอง ซึ่งตัวสองไร่เนี่ยไม่ใช่เป็นที่ดินของโครงการคอนโดมิเนียมทั้งหมดเพราะเขาอย่างที่บอกว่าเออเขาแบ่งออกมาเป็นคอนโดมิเนียมแล้วก็แบ่งออกมาเป็นโรงแรม
อืม ครับ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยตัว คอนโดมิเนียมเนี่ยจะได้สัดส่วนของที่ดินอยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบตารางวาเท่านั้น
อื
โดยที่ตัวคอนโดมิเนียมจะอยู่ทางฝั่งนี้
ม อยู่ฝั่งนี้
ฝั่ง ฝั่งนี้ซึ่งเป็นฝั่งเดียวกับฝั่งทะเลนะฮะ
ก็คือมองจะมองเห็นทะเลง่ายกว่า
ใช่นี่คือเหตุผลที่เขาเอาคอนโดมิเนียมวางไว้ด้านนี้ให้
ส่วนตัว
ให้มองเห็นวิวทะเลเลย
ใช่ครับแล้วส่วนตัวโรงแรมก็อยู่ฝั่งนู้น
อยู่ทางด้านนู้นนะครับ
ลึกเข้าไปนะฮะ
ตัวโครงการเนี่ย รอบๆสภาพแวดล้อมรอบๆเนี่ยเรียกว่ายังเป็นพื้นที่บุกเบิกอยู่เลย
ครับ
เนื่องมาจากว่าส่วนใหญ่โครงการคอนโดมิเนียมแถวนี้ก็จะไปตั้งอยู่ในฝั่งที่เรียกว่าพัทยาซะมากกว่า
อืม
เต็มที่ก็เลยจอมเทียนมานิดหน่อยนะฮะแต่ตรงบางเสร่เนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เพิ่งจะเริ่มบุกเบิก
ครับ
นะครับก็จะมีโครงการเพิ่งจะเริ่มเข้ามาเปิดตัวโครงการอยู่ไม่กี่โครงการ
อืม
ส่วนถนนเส้นนี้ที่เราเห็นเนี่ยบูมจะสังเกตว่านี่มันเพิ่งจะเสร็จใหม่ๆไม่นานนี่เองนะตัวถนน
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงที่พื้นที่ที่เราเห็นรอบๆเนี่ยที่มันเป็นทุ่งโล่งอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นโครงการบ้านหรือเป็นโครงการคอนโดมิเนียมขึ้นในอนาคตเพราะว่า facility ที่ทุกอย่างที่มันเห็นเราเห็นเนี่ยทั้งถนนทั้งน้ำทั้งไฟฟ้ามันพร้อมอยู่แล้วนะครับ
อืม
ตัวโครงการนอกจากถนนด้านหน้าแล้วเขายังมีถนนที่วนอ้อมไปด้านหลังด้วยนะฮะแต่สะดวกที่สุดก็คือใช้ถนนเส้นนี้แหละก็
อืม
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินออกไปดูพื้นที่ด้านนอกที่เป็นตัวหาดกันดีกว่าดีไหมบูม
ดีครับ
ไปไปกันเลยครับ
ไปกันเลยฮะ
ตรงนี้เราก็ถึงปากซอยแล้วนะบูม
อ่าครับผม
ซึ่งก็จะมีถนนเลียบหาดคั่นอยู่นะ
ครับ
เราก็เดินข้ามถนนเลียบหาดมาแล้วเราถึงจะเจอหาดเป็นแบบนี้
อ๋อ
ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ในซอยที่อยู่ติดถนนเลียบหาดซึ่งปากซอยมีจุดสังเกตก็คือมีโครงการโครงการหนึ่งชื่อโครงการเดลแมเล่
เป็นคอนโดมิเนียมนะฮะ
ใช่ครับซึ่งต่อไปก็คงหนีไม่พ้นที่แถวนี้จะมีโครงการคอนโดมิเนียมขึ้นหลายๆอันนะครับ
ใช่ครับเพราะปากซอยฝั่งนี้ก็เป็นที่ว่างเหมือนกัน
ที่ว่างใช่
นะฮะ
นะครับแถวนี้ทำเลแถวนี้เนี่ย จะเป็นทำเลซึ่งมีชายหาดแล้วก็มีถนนเลียบหาดไปตลอด
ครับ
ดังนั้นโครงการทุกโครงการที่ขึ้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่ฝั่งทางนี้หมด
ครับ
ก็คือฝั่งติดถนนเลียบหาด
อืม
โดยที่ทุกคนเนี่ยเวลาจะลงหาดนะครับคุณผู้ชมก็ต้องเดินข้ามถนนมาแล้วก็ลงหาดมาใช้หาดตรงนี้
ก็คือประมาณว่าไม่มีโครงการไหนที่มันติดหาดจริงๆ
ติดหาดเป๊ะๆแบบเปิดประตูเดินออกมาจากโครงการแล้วเดินลงหาดเลืยไม่มี
อ ม ก็ลักษณะหาดตรงนี้ก็เลยจะแบบสาธารณะหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็จะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนั้นเดี๋ยวเราเดินลงไปดูสภาพของชายหาดกันดีกว่าบูม
อ่าเดินลงไปกันไปฮะ
ไปไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่เลียบหาดนะบูม
หาดบางเสร่นะฮะ
ใช่ครับซึ่งตัวหาดเนี่ย คุณผู้ชมจะสังเกตว่าด้านนี้เป็นด้านถนน
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสันเรียกว่าแนวกันคลื่นกันเขื่อนกันคลื่นกันถนนที่น้ำแบบจะมาเซาะถนนออกไปนะครับ
อืม ครับ
แล้วตัวถนนจะอยู่สูงกว่าหาดพอสมควรพอเดินลงมาที่หาดเนี่ยบูมจะสังเกตว่าทรายเนี่ยมันแตกต่างกันด้านนี้จะเป็นทรายแน่นๆด้านนี้จะเป็นทรายร่วนๆ
ครับ
ก็คือให้เห็นว่าระดับน้ำเนี่ยมันขึ้นสูงสุดมาก็ประมาณนี้
อืม
นะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่แห้งๆเพราะฉะนั้นต่อให้น้ำมันขึ้นสูงมาสุดเท่าไหร่นะครับมันก็ขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นในวันที่น้ำขึ้นสูงๆแล้วเราอยากจะเดินเล่นชายหาดก็ยังพอจะมีพื้นที่เดินได้อยู่ดี
อืม
ส่วนตัวหาดเขาเนี่ย ที่เป็นหาดจริงๆเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้
ครับผม
ซึ่งสภาพหาดเนี่ยก็จะมี slope พอสมควร
ก็จะชันหน่อยนะฮะ
ใช่จะชันจะไม่ได้เลียบไปเหมือนหาดแถวๆทางหัวหินหรือทางที่อื่นๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหาดที่เป็นลักษณะแบบนี้เวลาเล่นน้ำอ่ะเวลาพาเด็กๆมาเล่นน้ำต้องระวัง
อืม
ตรงจุดนี้ที่เรายืนอยู่นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นจุดที่อยู่เรียกว่าปากซอยทางเข้าโครงการ
อืม
ซึ่ง มองไปทางด้านหน้าเราเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นบางเสร่
อืม
ที่เรียกว่าเป็นชุมชนชาวประมง
ครับ
พื้นบ้านตั้งแต่ตั้งเดิมเลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่าขยับ จากโครงการเราไปอีกสักกิโลนึงกิโลครึ่งเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะในการเล่นน้ำละ
อื
อันเนื่องมาจากว่าจะมีเรือประมงเข้าจะเป็นบ้านชาวบ้านเป็นชุมชนชาวประมงซึ่งอยู่ด้านนู้นซึ่งมันมี
ม อาจจะมีความวุ่นวายมีมลภาวะ
อ่าแล้วก็มีมลภาวะทางการประมงเยอะพอสมควรแบบน้ำมันเรือเอยอะไรเอยขยะเอย
อื ม ครับผม
ก็จะอยู่ทางด้านนู้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ
แต่ตรงนี้เอาโอเคหน่อย
ตรงนี้เรียกว่าโอเคเลยนะครับก็ตรงนี้เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะยัง
อืม
private อยู่นะครับ
ครับผม
ก็จะไม่มีร้านอาหารริมน้ำจะไม่มีแบบหมู่บ้านชาวประมงไม่มีคลองน้ำทิ้งไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมาะกับการเล่นน้ำได้อยู่นะครับ
ครับ อืม
ส่วนทางด้านนู้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ลิบๆไกลๆเป็นตึกเป็นอะไรนั่นน่ะอันนั้นก็คือพัทยาก็ใกล้ที่สุดของเราตรงนี้ก็จะเป็นจอมเทียนก่อนนะ
อืม ใช่แล้วฮะ
แล้วก็จะเป็นอ่าวพัทยาเวิ้งไปทางนู้นเลยนะครับทางนู้น
ใช่ครับก็ยังโค้งไปเลย
นะครับ
มองไปไกลๆก็จะเห็น
ครับนี่คือก็คือสภาพของชายหาดที่อยู่ด้านหน้าโครงการเป็นของจริงเลยนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับในแต่ละฤดูหาดของที่นี่จะไม่เหมือนกันด้วย เพราะว่าบางฤดูเนี่ยที่เป็นฝนตกน้ำจะขุ่นกว่านี้
ครับ
ส่วนหน้าร้อนที่ไม่มีฝนไม่มีมรสุมไม่มีอะไรเนี่ยมันก็จะใสกว่านี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมกลับไปดูโครงการกันดีกว่านะ
จะได้ดูรายละเอียดของโครงการต่อไปนะฮะ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลอื่นๆของโครงการกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลเพื่อดูภาพรวมของโครงการกันก่อน อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ main หลักของเขาเนี่ยมันคือการบริหารจัดการที่มันมีโรงแรมอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นโดยภาพรวมของตัวโครงการเนี่ยก็จะมีตึกที่เป็นตึกของโรงแรมอยู่นะครับ แล้วก็จะมีวิลล่านะครับ ส่วนตึกนี้จะเป็นตึก resident รวมทั้งหมดจะมีอยู่ สาม กลุ่มตึกนะครับ เนื้อที่ดินทั้งหมดที่เขาใช้ร่วมกันทั้งหมดทั้ง total project เนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบ สอง ไร่ครับ แต่ตัดออกมาเป็นส่วนที่เป็น resident ที่เป็นคอนโดมิเนียมอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบหก ตารางวานะครับ ที่ดินเนี่ยจะติดถนนอยู่ สอง ด้าน แต่ด้านหน้าที่เป็นถนน main หลักอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นถนนซอยที่ไปเชื่อมกับถนนเลียบหาด ซึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวตึกที่เป็นคอนโดมิเนียมเนี่ย จะวางอยู่เห็นชายหาดอยู่ด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะไม่เห็นชายหาดจะอยู่ติดกับตึกของโรงแรมนะครับ การใช้งาน Facility ใช้งานร่วมกัน โดยมีที่จอดรถอยู่ประมาณ ยี่สิบ คันนะครับ อันนี้ไม่นับส่วนที่เป็นส่วนของโรงแรมนะครับ เพราะว่ามีชั้นจอดรถชั้นใต้ดินด้วยนะครับ Facility เขาวางไว้ก็จะมีชั้นล่าง แน่นอนก็จะเป็นส่วนล็อบบี้ ส่วนต้อนรับอะไรต่างๆ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเลยก็จะเป็นดาดฟ้า ซึ่งก็จะมีพวกห้องฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ มีพื้นที่นอนอาบแดด พื้นที่นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ ห้อง มีอยู่ สามสิบสอง ยูนิตเท่านั้นเอง ซึ่งแต่ละยูนิต จะมีจากุชชี่พูลทั้งหมดนะครับ หมายความว่าเราไม่ต้องออกไปที่อื่นเลยนะครับ เราอยู่ที่ระเบียงห้อง เราก็จะมีจากุชชี่พูลสำหรับนอนแช่น้ำในอ่างได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู floor plan กันดีกว่าครับคุณผู้ชมจะได้เลือกให้ถูกว่าเออเราชอบมุมไหนห้องแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันว่าในแต่ละ floor plan ของเขามีรายละเอียดยังไงบ้าง ไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราก็ดูโมเดลกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว floor plan ผังโครงการกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละชั้นเขาจัดวางยังไงนะครับ
ครับผม
เริ่มจากชั้น basement ที่เป็นชั้นใต้ดินก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม
ก็ไม่มีอะไรมากชั้น basement ชั้นใต้ดินก็คือที่จอดรถนั่นเองนะครับ ก็จะจอดรถในช่องจอดได้
ครับ
สิบสี่ คัน
ครับ
เมื่อรวมที่จอดรถด้านนอกที่นอกตึกอีกส่วนหนึ่งก็จะรวมกันได้ประมาณสัก ยี่สิบ คันแบบ
ประมาณยี่สิบคันนะฮะ
แบบในช่องจอดนะฮะ ส่วนชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นที่เป็นชั้นเริ่มต้นของ ห้องพักอาศัยนะครับ ก็จะมีห้องพักอาศัยอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ห้องนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยจะเป็นชั้นอาจจะเป็นห้องที่แบบว่ายังไม่ใช่ห้องใหญ่นะครับ จะเป็นห้องเล็กทั้งหมด
ซึ่งเราก็จะเดินเข้าจากทางนี้นะฮะ
นะครับ การ access ก็เดินเข้าขึ้นบันไดนิดนึงมาตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของ reception แล้วก็จะเป็นล็อบบี้เล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเดินผ่านจุดที่เรียกว่าเป็นคีย์การ์ดล็อกนะครับ เข้ามาตรงส่วนที่เป็นโถงลิฟต์ด้านนี้
ครับ
ตัวลิฟต์เนี่ยจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็อัตราส่วนลิฟต์ก็จะ สามสิบสองต่อหนึ่ง
อืมก็สบายสบาย
สบายๆนะครับ โอเคครับ ส่วนชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เรียกว่าเป็นชั้นพักอาศัยจริงละ ก็คือจะมีเฉพาะยูนิตพักอาศัยเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ตัวห้องก็ไม่หนาแน่น เพราะว่าที่นี่โครงการเขาเริ่มต้นห้องอยู่ที่ห้องขนาด สี่สิบสี่ ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นห้องใหญ่ซะมากกว่านะครับคุณผู้ชม
ครับผม
นะครับ ก็ห้องเนี่ยจะมีห้องอยู่ สอง แกน สอง แนวนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เห็นวิวทะเลนะครับ ส่วนด้านนี้จะไม่เห็นวิวทะเลนะครับ
ครับ
เวลาเลือกก็เลือกให้ถูกนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็ ชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้น ห้า ชั้น หก ชั้น เจ็ด เนี่ยจะคล้ายกันเพียงแต่แตกต่างกันตรงที่ layout ห้องของแต่ละแต่ละแต่ละฟลอร์เนี่ยจะแตกต่างกันบ้าง
ใช่แล้ว
ก็ที่นี่เขาจะมี layout ห้องที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะครับ
เช่นบางชั้นจะเป็น duplex บางชั้นก็จะเป็นแบบชั้นเดียวบ้างอะไรนี้นะ
ครับ อ่าห้อง duplex ก็จะเริ่มที่ชั้นห้านะ
อืม
จะมีชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดแล้วจะมีห้อง duplex ปนอยู่บ้างนะครับ
ครับผม แล้วแต่ละห้องเนี่ย
ส่วน
อ่ะ
ส่วนแต่ละห้องที่บูมกำลังจะพูดก็คือจะมีสระที่เรียกว่า jacuzzi pool อยู่ทุกห้องด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับซึ่งก็คุณผู้ชมสามารถใช้ได้ทุกห้องนะครับไม่มีห้องไหนที่ไม่มี
อืม
jacuzzi pool เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนชั้นที่เป็นชั้น Facility หลักเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นดาดฟ้านะครับ
อืม
ซึ่งชั้นดาดฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่เรียกว่า top นะครับของเขาของตึกเลยนะครับ
ชั้นแปด
ก็จะมีเรียกว่ามีสระว่ายน้ำที่เป็นตัว L อยู่แบบนี้นะครับว่ายแล้วก็รับวิวทะเลอยู่ด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น deck สำหรับนอนอาบแดดชมวิวในตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับมีมีฟิตเนสเล็กๆอยู่อันหนึ่งตรงนี้นะครับ
เวลาจะขึ้นมาที่ชั้นนี้ก็คือจริงๆแล้วชั้นนี้จะไม่มีลิฟต์ขึ้นมานะฮะ
ครับก็ต้องเดินเดินขึ้นมาจากชั้นเจ็ดนะครับโอเค
จะต้องขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นเจ็ด ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า floor plan ของตัวโครงการเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม
ไป
ไปกันเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องตัวอย่างแล้วนะครับซึ่งห้องนี้เป็นห้องขนาด one bedroom ขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ
ครับผม
เขาขายแบบ fully furnished ให้เฟอร์ทุกอย่างรวมถึง prop ทุกอย่างด้วย
ให้พร็อพหมดเลย
ถูกต้องแต่ prop บางตัวก็ต้องบอกก่อนนะครับสมมุติว่าโครงการเสร็จแล้วแต่ prop เขาเลิกขายแล้วก็อาจจะต้องหาตัวแทนตัวอื่นที่มันใกล้เคียงกัน
อ๋อครับผม
แต่เขาต้องการจัดมาให้แบบนี้เพื่อให้ธีมของห้องพักทุกห้องเหมือนกัน
อืม
อันเนื่องมาจากตัวโครงการนี้คือเขามีการบริหารจัดการปล่อยเช่าแบบโรงแรมด้วย
ครับผม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยมาตรฐานของของทุกอย่างในนี้ก็คือเขาการคุมให้มันเหมือนกันทั้งหมด
อืม แล้วฟังก์ชันของที่อยู่ในห้องเนี้ย มันก็จะไม่เหมือนกับ
ก็จะเหมือน ใช่ครับ
คอนโดทั่วไปที่เราเห็นด้วยนะ
เหมือนจะเหมือนโรงแรมซะมากกว่านะครับจะไม่เหมือนบ้านหรือคอนโดที่เราคุ้นตากัน
อืม ใช่ครับแล้ว
เพราะรูปแบบการพักอาศัยมันเป็นแบบชั่วคราวนะบูม
อืม แล้วลูกค้าที่มาพักที่เนี่ยก็มีสองกลุ่มด้วย
อืม ครับ
ก็คือกลุ่มที่เป็นเจ้าของห้องเอง
ครับ
กลุ่มที่เป็นลูกค้าขาจรที่
ครับ
นานๆจะมาเช่าห้องอยู่ทีนึง
ก็อาจจะเช่าต่อโดยที่การบริหารจัดการเนี่ยเจ้าของโครงการที่เขาทำโรงแรมอยู่เนี่ยก็คือเขาจะบริหารจัดการให้
ครับผม
ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าเออแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าห้องเนี่ยมันปล่อยเช่าแล้วมีคนมาปล่อยเช่ามีคนมาอยู่จริงไหมอะไรยังไงซึ่งตัวโครงการเขาจะมีระบบต่างๆในการควบคุมนะครับเริ่มจากตัวคีย์การ์ดตัวนี้ก่อน
ระบบอะไรพี่ คีย์การ์ด
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
อืม
ซึ่งตัวคีย์การ์ดตัวนี้เนี่ย
อืม
จะเป็นตัวที่เรียกว่าบันทึก report ของการเข้าพักอาศัยของของห้องนี้ไว้ทั้งหมดนะครับว่ามีการเปิดเข้าใช้ห้องตอนไหนอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
ครับ อืม อื
นั้นเราก็จะมั่นใจได้ว่าเออมันไม่มีการแบบเรียกว่าเปิดใช้ห้องโดยที่ไม่มีการเก็บค่าเช่า
ม เพราะว่ามันมี memory อยู่
ใช่เราก็จะสามารถ track ข้อมูลตรงนี้ได้
อื
ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาในแนวโรงแรมหมดเลย
ครับ
เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนที่เป็นส่วนที่เราเรียกว่าห้องนอน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วห้องนอนทั่วไปมันก็จะแยกกับส่วนของ living area
ใช่แล้ว
แต่ส่วนที่เป็นส่วนของที่โรงแรมส่วนที่โครงการที่เขาทำเนี่ยก็จะออกแบบโรงแรม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จะจัดฟังก์ชันของ living area กับห้องนอนเนี่ยเป็นส่วนเดียวกันไปเลย
อย่างเช่นตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ก็จะเป็น โต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าวหรือจะเรียกเป็นโต๊ะน้ำชาก็ได้นะเพราะว่าจริงๆตรงนี้ก็คงไม่เน้นทานอาหารกันในห้องกันเท่าไหร่
ครับผม ใช่แล้ว
แต่จะเป็นส่วนแบบสมมุติว่าเราต้องการทานอะไรจุกจิกเล็กๆน้อยๆหรือใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์นั่งดื่มนั่งกินขนมอะไรพวกนี้ก็จะมีโต๊ะตรงนี้ไว้ใช้
ครับ
เพราะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซฟานั่งดูทีวี ซึ่งเขาจะวางไว้ปลายเตียง
อืม
หมายความว่าเราสามารถนอนดูบนเตียงนอนดูทีวีบนเตียงได้หรือเราจะนั่งดูทีวีที่โซฟานี้ก็ได้ด้วย
ครับ
โดยที่ก็จะมีโต๊ะทำงานอเนกประสงค์อยู่ตรงนี้แล้วก็ของจริงนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยจะมีตู้หนังสือตรงนี้อีกชุดหนึ่งเพียงแต่ว่าในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาไม่ได้จัดมาให้ดูเท่านั้นเอง
ครับผม
ส่วนของระเบียงเนี่ยจะอยู่ด้านนี้จะจะเป็นระเบียงเล็กนะครับที่เป็นระเบียงสำหรับใช้งานเล็กๆน้อยๆเราจะตากผ้าทำอะไรเล็กๆน้อยๆใช้ตรงนี้ได้
ซึ่งคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะวางตรงนี้ด้วย
ก็จะอยู่ด้านนี้ด้วยตัวระเบียงตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะไม่ได้วิวอันเนื่องมาจากว่ามันจะติดส่วน facade ด้านนอกที่เขาทำเป็นผนังปูนแล้วก็เจาะช่องไว้
อ๋ออันนี้คือเพื่อให้สอดคล้องกับรูปลักษณ์ภายนอกของโครงการ
รูปลักษณ์ภายนอกที่เป็น facade ออกแนวเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็จะอยู่ด้านนี้แต่ไม่ต้องกังวลใจว่าจะไม่ได้วิวเพราะจริงๆแล้วผนังตรงนี้เป็นผนังกระจกทั้งหมดเลย
ครับผม
เวลาเรานั่งเล่นหรือนอนเล่นเนี่ยเราสามารถเห็นวิวของทะเลสำหรับห้องที่เห็นวิวทะเลก็จะสามารถมองเห็นตรงนี้ได้อยู่แล้ว ทีนี้เวลาเราจะดูทีวีแสงมันสะท้อนแล้วก็ปิดม่านเท่านั้นเองนะครับเพราะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถรับวิวและก็รับช่องแสงธรรมชาติตรงนี้ได้
อื ม ครับผม
ส่วนทางด้าน นี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นระเบียงจริงจังละ
อ่า
ระเบียงจริงจังเนี้ยก็คือเราจะรับวิวหรือจะใช้งานจริงจังที่เป็นระเบียงก็จะใช้ตรงนี้เพราะเป็นระเบียงที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดของห้องนะครับคุณผู้ชมใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดที่มีจากุชี่พูลอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับผม แล้วก็สามารถเข้าออกได้สองทางด้วยนะฮะ
นะครับก็คือเข้าจากทางห้องนอนแล้วเข้าจากทางส่วนของโถงทางเดินตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถนั่งเล่นนอนเล่นอ่านหนังสือได้เพราะว่าเป็นส่วนที่ไม่ได้โดนแดดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นวิวทะเลหรือว่าเห็นวิวอื่นๆแล้วแต่ว่าห้องเราอยู่ในทำเลมุมไหน
ครับ อืม
ส่วนตรงนี้ที่เป็นจากุชี่พูลเนี่ย มันไม่ได้ลึกแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมแต่มันลึกประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรลงไปข้างล่างด้านนี้อีก แล้วขนาดของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นขนาดที่เรียกว่า
อ๋อ
ลงไปแช่พร้อมกัน สี่ห้า คนได้สบายๆ
ใช่แล้วซึ่งเป็นกิจกรรมที่ปกติเราจะมาหาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะถึงจะเป็นโรงแรมก็เถอะ
ใช่ในคอนโดมิเนียมนี่ทำแบบนี้ยากนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ในบ้านเนี่ยยังเรียกว่าพอทำได้แต่ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่บนตึกเนี่ยการจะเอาจากุชี่พูลขนาดนี้มาไว้ที่ระเบียงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่แล้วครับพี่โอครับเขาบอกว่าเขาให้ prop ทุกอย่างเลยพี่
บูมจะกินใช่ไหม กินเลยกินเลยสิเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของห้องกันบ้างนะครับ
อ่ะไปฮะ
ตัวห้องเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าโถงเชื่อมต่อนะครับซึ่งจะเชื่อมต่อไปในส่วนของห้องน้ำซึ่งอยู่ด้านนู้น
ใช่แล้วครับ
แต่ตรงนี้ผ่านมาตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีตู้เก็บของชุดเก็บของตรงนี้อยู่ชุดหนึ่งสำหรับพวกเก็บของจุกจิก
ซึ่ง เขาใส่ตู้เย็นมาพี่แล้วตู้เย็นมันอันขนาดเล็กมากเลยเนี่ย
เป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจก็อย่างที่บอกนะครับมันคือฟังก์ชันของโรงแรมส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งเขากั้นด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้
อ่ะ
พอเปิดประตูห้องน้ำมาปุ๊บก็จะเจอชุดตู้เสื้อผ้านะครับซึ่ง
บิวอิน
built-in ลงไปเลยขนาดใหญ่มากนะครับคือ ลึกสามารถใส่พวกชุดหมอนพวกอะไรพวกนี้ต่างๆที่เป็นสูทที่เป็นอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับ
ครับผม
ส่วนห้องน้ำเขาจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่มากมีกระจกบานใหญ่มากนะครับเน้นแนวพักผ่อนสบายๆใช้ห้องน้ำแบบสบายๆมีอ่างมีอ่างล้างหน้ามีเคาน์เตอร์ที่เราได้แบบเป็นชุดแบบนี้รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็โถสุขภัณฑ์วางตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นอ่างอาบน้ำ
อ่า
นะครับจะนอนแช่อาบนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะอาบน้ำแบบเร็วๆเราก็ต้องมายืนอาบตรงนี้ซึ่งก็จะมีฝักบัวมีอะไรพวกนี้ให้
ครับผม
ตรงนี้ที่เป็นอ่างอาบน้ำเนี่ยจะเป็นอ่างอาบน้ำที่เราได้รับวิวเพราะว่าผนังตรงนี้เป็นผนังกระจกนะครับเราสามารถมองเห็นวิวขณะแช่อ่างอาบน้ำได้หรือสามารถมองเห็นกิจกรรมจากุชชี่ที่เพื่อนฝูงเราหรือใครญาติๆเรามาเล่นน้ำจากุชชี่นี้ก็สามารถมองเห็นได้
อื ม ใช่แล้วครับผม
แต่ถ้าการ private ก็แค่ปิดม่านตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างของ Costa Village นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าครับคุณผู้ชม
ไปครับ อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ดูโครงการกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่โอครับโครงการแบบนี้ความจริงเราก็ต้องบอกว่าเราไม่เคยพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะพี่โอคิดว่าโครงการแบบนี้เหมาะสมกับใครครับ
โครงการนี้นะคุณผู้ชมอยู่ที่บางเสร่นะฮะซึ่งอารมณ์จะแตกต่างจากชายหาดพัทยาค่อนข้างมาก
อืม
ตัวบางเสร่เนี่ยจะออกแนว private เงียบๆสงบๆไม่ได้คึกคักพลุกพล่านแบบพัทยา
ครับผม อืม
แต่ก็ต้องแลกมากับความเจริญ
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ย่านบางเสร่มันสู้พัทยาไม่ได้อยู่แล้ว
อืมครับ
นะครับ เหมาะกับคนจึงเหมาะกับคนที่ค่อนข้างจะชอบความสงบสงบเงียบๆซะมากกว่า
private หน่อย
ใช่ตัวโครงการออกแบบมาในแนวเมดิเตอร์เรเนียนจ๋าเลยครับคุณผู้ชม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่ชอบแนวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชอบโครงการ
อืมบางคนอาจจะออก modern อะไรก็ว่าไปนะฮะ
ใช่ใช่ก็ต้องเป็นคนที่ชอบแบบแนวฟ้าขาวเมดิเตอร์เรเนียนอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็รูปแบบของโครงการเนี่ยเขาเติบโตมาจากการออกแบบโดยอิงความเป็นโรงแรมดังนั้นฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจึงออกแบบมาค่อนข้างจะเหมาะกับการอยู่อาศัยระยะสั้น
อืม อืม
ไม่ได้เหมาะกับการอยู่แบบจริงจังยาวๆแบบเป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปีอะไรอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม
ครับ
แต่ก็ต้องแลกมานะครับ คือเขามี service ของโรงแรมด้วย มันแลกมาพร้อมกับความสะดวกในการปล่อยเช่า
อืม
และการบริหารจัดการแบบปล่อยเช่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะมี return on investment ก็คือมีรายได้กลับเข้ามาส่วนหนึ่งได้จากการปล่อยเช่านั้นด้วย
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการลงทุนลักษณะแบบนี้มันก็จะมีความเสี่ยงในตัว ซึ่งเราก็ต้องไปพินิจพิจารณาดูกันเอง
อื ม ครับผมคุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ Costa Village บางเสร่นะฮะ สำหรับรายละเอียดอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะเป็น digital lock แบบโรงแรมซึ่งเขาก็จะให้การ์ดมาแบบนี้
ครับ เอาการ์ดมาแตะ
แต่เอ๊ะทำไมการ์ดมันหน้าตาเหมือนการ์ดบี
นี่มันการ์ด
ทีเอส
บี ที เอส นี่
ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม
มหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบ ครบที่สุดทุกที่ทุกทำเล ทุกราคา เตรียมพลิกความรู้สึกใหม่ ดึงดูดใจกว่าทุกปี ตอบโจทย์ทุกความต้องการ รวมกว่า หกร้อย โครงการคุณภาพไว้ที่นี่ ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบ สิบสามถึงสิบหก มีนาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ think of living dot com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ think of living dot com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด